ครับผม kasetpaea นะครับมื้อนี้จะพาพี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง มาวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ย ที่ได้จากการเผาถ่านนะครับพี่น้อง เศษถ่านเศษขี้เถ้านะครับ เศษขี้เถ้า มันจะมีใน มันจะมี ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ มีคุณสมบัติที่ดีนะครับ สำหรับ kasetpaea ที่ศึกษาเรียนรู้มาเนาะครับเนาะ ส่วนมากมันจะเป็น โพแทสเซียมในจำนวนหลายเนาะครับพี่น้อง คือมันจะเป็นในรูปแบบด่างเนาะ ขี้เถ้าด่างเนาะครับ ประโยชน์ของมันก็มีหลายเนาะครับ ฆ่าเชื้อราในดินนะครับ เพิ่มธาตุอาหารให้ดินนะครับ จุลธาตุต่างๆนะครับ เท่าที่ศึกษาเรียนรู้มาเนาะ แล้วก็จากเบิ่งจากตำราของผู้เฒ่าโบราณเนาะครับ ผู้เฒ่าผู้ผู้แก่โบราณ ก่อนจะปลูกสิ่งต่างๆเนาะครับ โบราณเนาะ เขาจะจูดนะครับ จูดขี้เถ้า จูดไม้จูดไหลนะครับ จูดใบหมอกใบไม้นะครับ เขาก็ปลูกและก็มีผลผลิตที่ดีนะครับ แมงบ้งบ่ค่อยลงเนาะครับ ก็บ่ได้ฉีดหว่านฉีดยาเนาะครับ kasetpaea ก็เลยจำความผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะครับ แล้วก็นำมาวิเคราะห์ กับ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนาะครับ สมัยใหม่นี่จะใช้ยาเคมีเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นปรุงแต่งขึ้นมาเนาะครับเนาะ ก็ดีเบิดสองอย่างเนาะครับแต่ว่าก็มาเปรียบเทียบให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับ ว่าการที่นำขี้เถ้าถ่านหรือ เศษ ที่เราเผาเนาะครับ เราจะมาวิเคราะห์ว่า ตัวใด จะเป็น ไนโตรเจน ตัวใดจะเป็น ฟอสฟอรัส ตัวใดจะเป็นโพแทสเซียมนะครับ คือในทาง โบราณหรือว่าในทาง เคมีในทางปัจจุบันเนาะครับ สิ่งต่างๆล้วนมาจากธรรมชาติทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ว่า มนุษย์เฮาเนาะครับ เอามาปรับปรุงปรุงแต่งให้มีมีฤทธิ์ ออกฤทธิ์ในด้านนั้นด้านนี้เนาะครับ kasetpaea ก็เว้า ให้ฟังคร่าวๆเพียง แค่นี้เนาะครับ แล้วก็ให้พี่ให้น้องได้นำไป ปรับคิดปรับใช้เนาะครับ ก็คือยกตัวอย่างเนาะ ขี้เถ้านี่มันจะมีโพแทสเซียมหลายเนาะครับพี่น้อง คาร์บอนโพแทสเซียมเนาะครับ นี่ครับเบิ่งยกตัวอย่างเนาะครับ มันต้นนี้เนาะ มันนี่ครับสองสามต้น <coughs> ที่อยู่ ตรงหน้านี่เนาะครับ ของผมเอาขี้เถ้าเนาะครับ หรือว่าเศษเถ้าจาก เฮา เฮ็ดเตาเนาะครับพี่น้อง มันไหลลงไปหั่น ความงามเนาะครับ แนมเบิ่งได้เลยนะครับ ความงาม มันจะแปลกหูแปลกตากว่าหมู่นะครับ แปลกหูแปลกตากว่าหมู่ความงาม เพราะว่าเพิ่นได้ปุ๋ยจาก ข้างเตานะครับ หรือขี้เถ้า ที่ผมเอาไปใส่นะครับพี่น้อง เบิ่งลักษณะได้นะครับ ต้นมันจะสูง ท่วมหัวเลยนะครับ ส่วนอื่นอาจจะเพียงข้อเพียงเอว ลดหลั่นกันลงไปนะครับพี่น้อง นี่คือ ผลประโยชน์ของ โพแทสเซียมจากขี้เถ้านะครับ kasetpaeaก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้พี่ให้น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและก็ ส่งเสริมให้ kasetpaea คนรุ่นใหม่นะครับ ได้นำข้อเสนอดีๆเล็กๆน้อยๆมาแชร์ประสบการณ์และกัน นำไปปรับปรุงปรับใช้ของพ่อแม่พี่น้องนะครับ kasetpaeaก็ขอให้ติดตามหลายๆนะครับ ขอให้ ถึง หนึ่งพัน คนเร็วๆนะครับ เพราะว่าเฮ็ดคลิปมาก็หลายปีแล้วนะครับ สามสี่ ปี คลิปยังบ่ทันได้ไป เทิงหน้าเทิงหลังนะครับ เพราะว่าคนติดตามบ่ทันหลาย แล้วก็มีความรู้ต่างๆนะครับในคลิป kasetpaeaก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม